โรงเรียนบ้านสำโรง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลโพนทัน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2480 โดยมีนายทุยแก้วสิริ เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันบริหารงานโดย นางลัดดาจำปาแดง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนทัน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรง
โรงเรียนบ้านสำโรง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 18 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 7 คน
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านสำโรง เป็นสถานศึกษาขนาดเล็กชั้นนำ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพตามมาตรฐาน สืบสานเอกลักษณ์ และวัฒนธรรมท้องถิ่น ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยครูและบุคลากรมืออาชีพ ภายใต้การบริหารจัดการที่ประทับใจ เอกลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทงาม น้ำใจดี โรงเรียนบ้านสำโรง จัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติประจำปี และแผนกลุ่มโครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้เหมาะสมตามช่วงวัย ใช้การจัดการเรียนการสอนโดยระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ทำให้ได้เรียนรู้ถึงเนื้อหาสาระและกิจกรรมที่สอดคล้องตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครู เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย จัดหาสื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริการทั่วถึงทุกอาคารเรียน มีการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน และนำระบบการจัดการเรียนการสอน DLTV มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อบริหารการจัดการศึกษา และได้ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วนเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล รายงานผลการใช้เงิน และผลการดำเนินงาน จัดทำแผนการตรวจสอบติดตามการใช้เงิน ทั้งเงินงบประมาณ และนอกงบประมาณของสถานศึกษา พร้อมทั้งเสนอปัญหาให้ทุกคนในสถานศึกษาได้รับรู้อย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรม โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ และความก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียน คุณครูทุกท่านช่วยกันสอดส่องดูแล ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% มีการเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยงปัญหายาเสพติด ช่วยเหลือนักเรียนยากจน และการป้องกันตั้งครรภ์ในวัยเรียน โรงเรียนเน้นการพัฒนาคุณภาพ กิจกรรมการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กด้วยระบบการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมโรงเรียนสุจริต การนิเทศ และการบูรณาการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โรงเรียนบ้านสำโรงได้จัดการเรียนการสอนตามบริบทโรงเรียนขนาดเล็ก เป็นโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน นักเรียนตั้งใจเรียนรู้ คุณครูตั้งใจสอน ได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดี นักเรียนโรงเรียนบ้านสำโรง เรียนดี มีความสุข
เรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้านสำโรงขอขอบคุณค่ะ